ทางตันหรือเปล่าโดนไปอีกหนึ่งทีเจ็บเลยสิเช็ดเลือดแป๊บเช็ดเลือดแป๊บวิ่งอู้ปิดประตูไม่โดนครับปิดประตูไม่โดนปิดประตูไม่โดนโดนไปอีกหนึ่งทีอ้าวจ้าประหารนะจ้าประหารจะประหารจ้า เรียบ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับอยู่ใน เกม Home Sweet Home Survive นะครับ รอบนี้ เราจะมาเล่นเป็นตัวละคร Specter กันบ้างนะครับก็คือตัวละครผีเบลนะครับ มา มาลองดูกันครับว่าผมจะสามารถจัดการ ผู้เล่นทั้งสี่ได้หรือไม่นะครับพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ เอาเลยครับตอนนี้ก็เข้ามาสู่ในตัวเกมแล้วนะครับ มา พร้อมล่ากันเลยแล้วกันนะครับ เดินลาดตระเวนไปเรื่อยๆนะครับ เจอเมื่อไหร่ก็จัดเมื่อนั้น ยังไม่รู้ความสามารถมากนะครับว่าเบลทำอะไรได้บ้าง เราเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับ มา ในตู้พังไปก่อนนะครับเพื่อป้องกัน ข้างบนเหรอ เจอเลยครับทำเครื่องระเบิดใช่ไหม เขาเรียกว่าซ่อมพลาดซ่อมพลาดนะครับ ต้องไป เดี๋ยวเจอแน่ๆเฮ้ย ทำพลาดรัวๆเลยอู้หู พลาดกันรัวๆอ่าทุบก่อนทุบก่อน ทุบให้หมด ทุบออกให้หมดครับ อยู่ไหนอะ จะเริ่มตรงไหนก่อนดีวะเนี่ยเยอะเหลือเกิน อือหือ ทุบ ทุบให้หมดครับ อยู่จุดไหนจะทุบออกให้หมด อยู่ชั้นบนกันเหรอ แล้วขึ้นชั้นบนนี่มันขึ้น เฮ้ย warp เฮ้ยอ้าว warp เจอตัวแล้วครับเฮ้ย เป็นผู้เล่นออกจากเกม อะไรวะเนี่ย เพิ่งเริ่มเองออกจากเกมกันแล้วเหรอ มา ไปละ ปิดประตูใส่หน้าปิดประตูใส่หน้า ลงรูไปแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ผีมือใหม่นะครับเนี่ย เอามือกันหน่อย ไปไหนแล้ววะ โอเคคือ skill ของเบลคือจะ warp ไปหาผู้เล่นที่ตำแหน่งใกล้ที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมรอโหลด รอโหลด skill ก่อนนะครับเมื่อผมกด warp นะครับมันจะโผล่ไปยังตำแหน่งที่ ผู้เล่นอยู่ใกล้ที่สุดนะครับ อ่าเข้าสู่โหมดล่องหน มองเห็นตำแหน่งนะครับ เสียงดังมาก นี่ไง นั่งคุกเข่าอยู่เลยครับ ฝั่งนู้นไม่ใช่ในตู้นะครับ อืม อยู่ชั้นล่างกันอะแต่ผีลงรูไม่ได้ด้วยนะครับต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอใช้ skill warp ลงไปอีกสิบเจ็ดวิ เดี๋ยว warp ลงไปหาถึงตัวแน่นอนครับ จริงๆการที่เราจะชนะได้นะครับมีสองวิธี หนึ่งคือฆ่าผู้รอดชีวิตทั้งหมดนะครับสองคือถ่วงเวลา จน ถ่วงเวลาสิบสองนาทีนะครับในขณะนี้นะครับ เอาเจอละนิพาว่ะ ไล่ล่าเลยกันนะครับ ถ้าถ่วงเวลาได้สิบสองนาทีนะครับเราก็จะจะชนะโดยปริยายนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าให้มัน ทำพิธีกรรมสำเร็จนั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุด โอเคโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวกระบี่กระบองเอาสิครับ มาสิครับอุ้ยโดน โดนสายสิญจน์ลืม ไม่ทันได้มองเจ็บปวด เจ็บปวดกับดอกนี้มาก วาร์ปเข้ามาเจอตัวแล้วครับนี่ไง skill ของผมพี่ยามจ๋าฟันไม่โดนเว้ย ฟันไม่ค่อยโดนเว้ย มา อืมผียังไม่ชำนาญนะครับ ฟันไม่ค่อยโดนเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผีไม่ชำนาญครับอืมฟันยากฟันยากลอดรู ลอดรูเหรอลอดรูเหรอ ไปไหนละครับ จุกเหรอครับ เก่งจังเลยนะครับ อืมโดนไปหนึ่งดอกใช่ไหมโดนใช่ไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้โดนใช่ไหมอ่ะโดนโดนแหละคิดว่าโดน คิดว่าโดนแต่โดนจริงหรือเปล่า วิ่งไปอืมอยากโดน อีกนิดนึงต้องฝึกความชำนาญกันหน่อยอ่ะเจ็บเจ็บเจ็บไปหนึ่งทีเจ็บไปอีกหนึ่งที พยายามตั้งสติให้ดีๆแล้วก็แทงเข้าไปอีกหนึ่งที เจ็บไปสองทีเจ็บไปสองทีคุมสติไว้อยู่มันกินยามันกินยาทำให้วิ่งเร็วขึ้นเออโอ้โหมีคนช่วย อยู่ดีๆเอาแส้มาฟาดกันผมยังคงมุ่งหน้าที่จะไล่ล่าพี่ยามต่อเพราะว่าพี่ยามเจ็บหนักกับดอกเมื่อกี้มาก หายไปไหนแล้ววะ ในตู้หรือเปล่าครับ ไม่อยู่แล้ววะ หลบเก่งกันจังเลย หลบเก่งกันจังเลยนะ หลบเก่งมาก หายกันไปหมดแล้วว่ะสามัคคีกันดีมากครับผมไล่พี่ยามอยู่ดีๆมีเจน เอาไม้หวายมาฟาดเรานะครับ สามัคคีกันดีจังว่า อย่าให้ reload ได้นะถ้า reload ได้แล้วก็ warp เลยจ้ะ มาเจอแล้ว มา จะหนีเหรอเจน นางเจน นางกาลกินี นางเจน จะสู้กับฉันเหรอ จะสู้กับฉันเหรอ จะไม่หวายมาฟาดฉันเหรอ จะโอ้ยโดนหวายเจ็บปวด อืม มาเจนเจนไม่แทงไม่โดน เจน โอ้ผีไม่ช้ำโอ้โอ้โหโดนน้ำมนต์ เจ็บแสบอืม เอาละเอาหาย โดนน้ำมนต์ตาบอดไปพักหนึ่ง ทำอย่างไรดี ไปกันหมดละ อืม อ่าตอนนี้ยังไม่เป็นไรนะครับเหลือเวลาอีกเก้านาที พิธีกรรมยังทำไม่เสร็จนะครับ เราจะ ถึงแม้เราจะ ฆ่าไม่ได้ เราก็จะใช้เทคนิคการถ่วงเวลา เนี่ยเก้านาทีใช่ไหมแปดนาทีละแปดนาทีผมได้แน่นอน มา จะถ่วงเวลาไว้ ถ่วงเวลามันไว้ตัวนี้ยังไม่ถูกดึงลงมานะครับ ไป ไล่ล่ากันต่อไปครับ ไหนวะ อืม อู้อู้ทำระเบิดรัวๆห้องนี้หรือนี่ไง อืม เอาดิเอาดิเอาดินิพานิพาหนู หยุด อยู่กับที่ อย่าขยับ นี่คือการปล้น ไม่ใช่ปล้นเงินแต่เป็นการปล้นวิญญาณ ไปไหนละ ห้องมันยังมืดด้วย หาตัวไม่เจอละสิ ใช่แล้วหาตัวไม่เจอวาร์ปแล้วกัน จ้าเอ๋พี่ยามเจนด้วย สวัสดีค่ะ อืม เร็วกันจังเลยเอาหาย อะไรวะเนี่ยเร็วชิบหาย วิ่งกันเร็วขนาดนี้ เดี๋ยวด้านล่างเหรอ ทำพิธีกรรมอยู่ด้านล่างครับนี่ไง ยังอยู่ตรงนี้ครับ มา ไม่ฟันหน่อย อ้าวเข้าตู้ต่อหน้าต่อตาจ้าเอ๋เอ้าทำไมเราทำอะไรไม่ได้อะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเมื่อกี้ เปิดประตูชนเหรอ นี่โดนไปหนึ่งที โดนไปหนึ่งทีโอ้โหโดนหวายโดนหวายเจ็บปวด โดนหวายมันช่างเจ็บปวดลอดช่องเหรอลอดช่องลงชั้นล่างจุกกันรัวๆโดนไปอีกหนึ่งนี่โดนวะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางตันทางตันหรือเปล่าโดนไปอีกหนึ่งทีเจ็บละสิเช็ดเลือดแป๊บเช็ดเลือดแป๊บวิ่งอู้ปิดประตูไม่โดนครับปิดประตูไม่โดนปิดประตูไม่โดนโดนไปอีกหนึ่งทีเอาจ้าประหารนะจ้าประหารจะประหารจ้า เรียบร้อยเรียบร้อยไปหนึ่งตัว อ่ะรายแรกเสร็จแล้วจะมาชุบเพื่อนหรือเปล่า ชุบเพื่อนหรือเปล่า ต้องมาแน่ๆสายชุบอุ๊ย เอ๊ะไม่โดนสายสิญจน์เหรอเมื่อกี้มีสายสิญจน์อ่ะแต่ไม่เป็นไร มาจริงด้วยว่ะโอ้โห อืมพี่ยาม มาจริงด้วย แหม นึกว่าจะไม่มาอุ้ยชน นึกว่าจะไม่มาเอาทิ้งทิ้งอืมมัน วืดมันวืดมันวืด อย่านะอย่านะอย่าหยิบอย่าหยิบของชิ้นนี้ห้ามหยิบโดยเด็ดขาด ห้ามหยิบของชิ้นนี้ ของชิ้นนี้อีฉันไม่ให้หยิบ อีฉันไม่โอ้โหโดนหวายอืมไม้ยาวกว่านะโอ้โหพี่ยับนี่เนี่ยโดนไปหนึ่งที ปิดประตูต่อหน้าอีกแล้ว เอาทุบสิครับโอ้โหยังจะวิ่งมาฟันอีกอะไรนิพา อะไรนิพาอยู่ดีๆวิ่งมาฟันกัน วิ่งมาฟันกันวิ่งมาฟาดวิ่งมาฟันกันอย่างนี้ ได้อย่างไร จะชุบจับกันไปชุบแล้วมั้งเนี่ย วาบจ้ากำลังทำพิธีกันเมามันเลยนะจ๊ะพี่ยาม นี่พามาอีกแล้วว่ะโอ้ยนี่ยุ่งจังเลยมาวางวิญญาณลงเดี๋ยวนี้ วางตัวประกันลง ลอดช่องอืม ลอดช่องเอามือนี่แหละ จะล่าเหรอ ต้องการปะทะงั้นเหรอ ต้องการปะทะ ปะทะดิ โอ้ลงรูอืม ลงไปชั้นล่างแล้ว เอาชุบแล้วเว้ยเฮ้ย เข้าสู่โหมดสเปกเตอร์ ตามล่าตัว ชั้นล่างชั้นล่าง ชั้นล่างกันรัวๆ อยู่ชั้นล่างงั้นเหรอ จะลงไปทางไหนวะเนี่ย ทางลงชั้นล่างมันอยู่ไหนวะ หายากซะด้วย หรือหรือไม่ก็ต้องรอ cooldown สามสิบวิ เนี่ยจะใช้ ท่าวาร์ปได้อีก ทำพิธีหรือเปล่าเนี่ย มีคนกำลังสวดอยู่แต่ผมไม่รู้อยู่ตำแหน่งไหนวะ มองหาดินี่ไงใกล้ๆเลยโอ้โห โดนไปดิเอาไม่โดนด้วยเฮ้ย อะไรวะ เหมือนวาร์ปถอยหลัง ไม่หายตัวเร็วจัง เร็วนะเอาเอาเอาวิ่งผ่านหน้าที่แรกว่าไม่เห็นแต่วิ่งตัดหน้าอย่างนี้ก็แปลว่าเห็นสิครับ อ่าเจน เจน นี่ เจน จะจุกเหรอ เอาอีกหนึ่งที เอาให้ตาย ตายแน่ๆล้มแน่ๆล้มแน่ๆดอกนี้ ไม่โดนว่ะอุ๊ยอื้อใครขว้างขวดน้ำมนต์มา เจ็บแสบมาก นิพาเหรอ นิพางั้นเหรอ ที่ขว้างมา โอ้ ทำไมทึบทำพฤติกรรมอย่างนี้ เจนมันเลยหนีรอดไปได้เลยเห็นปะ ไม่ทำตัวอย่างนี้ ไปไหนละ อืม อ้าวไม่เจอตัว แต่คิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ อ้าว ทำไมบัฟไม่เจอไข่ด้วยอะ สวดอยู่สองจุดเลยนะครับตอนนี้กำลังสวดมนต์อย่างเมามัน เจอพี่ยามอุ๊ยโอ้โหทำ ใส่ติดผ้ายันกันกัน นี่ก็เข้าไม่ได้ดิ โอเคหมดฤทธิ์ละ หืมวางผ้ายันขวางหน้า วางผ้ายันขวางหน้ากันเหรอ ทำเจ็บแสบมากเลยนะ ลงรูไปอีกลายละ อืม อ่ะเหลือเวลาสองนาทีครับยังสวดไม่เสร็จเลยสักจุดบอกเลย เฮ้ยเอาเอาเจอเจอแบบ นิพา ปิดปิดประตูปิดทำไมเปิดเถอะ ลงตู้หรือเปล่า ไม่อยู่อ่ะ ตู้นี้ ไม่อยู่ฮะ อืม อยู่ไหนนะ นิพา โอ้โห นี่เหรอ ยืนรอเลย ถึงว่าไม่ยอมโดดสักที เราคูลดาว มา พร้อมวาร์ปครับ มาแล้วจับพี่ยามกำลังมัดสายสิญจน์ อุ๊โอ้โหโอ้โหเจน โอ้ยอะไรอยู่ดีๆมาตีกัน ตีกันได้ยังไง อยู่ของกูดีๆตีกูทำไม โอ้จะหวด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  จะหวดโอ้ โอ้โหโอ้โหตีเข้าไป ตีเข้าไป อีกหนึ่งนาทีพวกแกแพ้แน่นอน ยังไงก็ไม่มีทางหนีออกจากนิวรณ์แห่งนี้ไปได้ บอกไว้แค่นี้ บอกไว้แค่นี้ออกจากนิวรณ์ไม่ได้แน่นอน สวดเหรอสวดเหรอสวดเหรอ อุ๊ยโดนเดินชนสายสิญจน์ บ้าเอ้ย เดินชนมีคนสวดอยู่สองจุด กับเวลาหนึ่งนาทีครับ ไม่ทันแน่นอน เฮ้ยเมื่อกี้อ้าวอยู่ด้านหลังอย่ากระตุกสิวะ มาสิ วิ่งอ้อมเหรอ เข้ามาสิครับ เข้ามาสิครับ มาโชะ ไม่โดน อืมจริงจังมากจริงจังมาก ตาเป็นไฟแล้วตอนนี้ เริ่มจะโมโหนิดๆมา lightsaber เอามาปะทะกับคัตเตอร์หน่อยสิ มาสิคะ เข้ามาสิคะ อือหือไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะ เข้ามา เข้าอือหือหลบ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 เก่ง หลบเก่งเหลือเกินไม่ใช่หลบเก่งหรอกเราจุก ไม่ได้สู้ไม่ได้เหรอ มาดิ มาเลย มา พร้อมมาก ฟันซะดีๆ จะหนีไปไหน อีกสิบเจ็ดนาทีสิบเจ็ดวิไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกบอกเลย หนีไม่ทันหรอกครับบอกเลย สิบวิสุดท้าย เก้า แปด เจ็ดเอาโดดแทงไปก่อนอืมสี่สามสอง หนึ่ง หมดเวลาครับ เรียบร้อย สุดท้ายก็ไม่มีใครหนีออกจากนิวรณ์แห่งนี้ไปได้ ผีเป็นฝ่ายชนะนะครับแบบนี้ เวลาหมดหมดเวลา นี่ครับ แน่นอนว่าเราชนะ แบบฆ่าไม่ได้นะครับแต่ชนะนะครับ อ๋อโอเคนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับ เล่นผีครั้งแรกถึงจะฆ่าไม่ได้แต่เราก็ชนะอยู่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับเอาไว้เจอกันคราวหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ครับบายครับผม